ร้อน เรื่องการดูแล น้องๆเยาวชน ผู้เคลื่อนไหวก็คือมีคุณผลิตเพนกวิน แล้วมี อานนท์นำพาคุณสมยศสารสมสุขคุณชัยวัฒน์หมอลำแบงค์ ได้พบทั้งสี่ท่าน ก็ขั้นตอนการเข้าเยี่ยมช้าหน่อยเพราะว่า มันมีมาตรการพิเศษเพิ่มขึ้นมา แต่ก็ได้พบในที่สุดก็ได้พบ ได้คุยกัน ข้อแรก ที่จะให้ถามก็คือ ทั้งสี่คน เท่าที่ผมพบถามและถามด้วยตัวเองก็คือกำลังใจดีแล้วก็ไม่ได้วิตกกังวลอะไร เพราะเขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องและ เขาคาดคิดอยู่แล้วว่า ผลสรุปตอน หลังจากการเคลื่อนไหวก็คือการถูกจับกุม ในข้อหาต่างๆเนี่ยนะฮะทั้งข้อหาเรื่องมาตรา 112 มาตรา 116 แล้วก็ข้อหาเล็กๆน้อยๆเยอะแยะไปหมดเนี่ยทั้ง 10 ข้อหาเนี่ย ทั้ง 4 คนฝากมาบอก เพื่อนฝูงที่มีการเคลื่อนไหวอยู่ว่าหรือประชาชนทั่วไปที่เห็นด้วยกับการต่อสู้ของเขาว่า คือเขาไม่ได้กังวลใจอะไร คือในเรือนจำก็อยู่อย่าง อดทนแล้วก็พยายามที่จะ ศึกษาว่า เขาจะเคลื่อนไหวยังไงต่อไปทั้งที่ตัวอยู่ข้างใน ปัญหาก็มีเล็กๆน้อยๆเช่น เพนกวินก็อย่างที่เรารู้คุณผลิตก็เป็นโรค หอบหืดใช่ไหมก็มีปัญหานิดหน่อยเพราะตอนนี้ยังถูกกักขังอยู่ในห้อง ที่แออัดมาก มีผู้ต้องขังอื่นๆรวมกันอยู่ทั้งหมด 26 คน คือ 4 บวกกับ 22 ในห้องเดียวมีห้องน้ำห้องเดียว แล้วก็คุณสมยศก็มีอาการ ป่วยเกี่ยวกับเรื่องไขข้อปวดขาอะไรเนี่ย ส่วนคนอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไร อาหารการกินก็มีคนส่งไปให้ตาม ก็ฝากบอกว่า ร่างกายแข็งแรงดีแล้วสู้ต่อไป ประเด็นที่สองเราคุยกันเรื่องแนวทางการต่อสู้คดี มันก็มีส่วนที่หนึ่งก็คือเรื่องของการขอปล่อยตัวชั่วคราวก็แจ้งให้ลูกความทราบว่า จริงๆตั้งแต่วันแรกก็คือเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเรายื่นหลังจากถูกจับกุมปุ๊บเราก็ ไม่ถูกจับกุมครับถูกฟ้องตอนนี้คดีคือถูกฟ้องเป็นคดี อยู่ที่ศาลอาญาแล้ว ซึ่งถ้าตามกฎหมายเนี่ย คนพวกที่ถูกสั่งฟ้องแบบนี้ก็จะต้องถูกขังอยู่ในอำนาจของศาลที่เรือนจำ ตลอดระยะเวลาที่พิจารณาคดี เราคาดว่าคดีนี้คงจะใช้เวลาพิจารณาคดีไม่ต่ำกว่า3 ปี เพราะดูจากพยานโจทก์พยานจำเลยก็คงเยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นขณะนี้ยังไม่ได้ขึ้นศาลเลยนะมีแต่ฟ้องเฉยๆเนี่ยน่าจะใช้เวลาประมาณ3 ปีถ้าไม่รับการปล่อยตัวชั่วคราว ก็คงต้องอยู่อย่างน้อยที่สุดก็ 3-4 ปีแหละ ซึ่งลูกความก็รับได้ก็เข้าใจว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้น ส่วนเรื่องการขอปล่อยตัวชั่วคราวตามสิทธิ์ ตามกฎหมายเนี่ยยื่นไปแล้ว ศาลชั้นต้นไม่ให้ โดยเหตุผลที่ทุกท่านก็คงรู้อยู่แล้วว่า ถูกกล่าวหาด้วยโทษร้ายแรงคำว่าร้ายแรงของศาลก็คือมาตรา 112 ซึ่งโทษสูงสุดคือ 15 ปี ก็ถือว่าร้ายแรงในสายตาของท่านเนี่ย แล้วก็ ประเด็นสำคัญก็คือว่าเกรงว่าจะไปกระทำซ้ำอีก ซึ่งอันเนี้ยทนายอานนท์ฝากมาบอกว่าเป็นข้อน่าสังเกตของคำสั่งของศาลอาญา ที่ไม่ให้ปล่อยตัวชั่วคราว เพราะคดีมาตรา 112 ก่อนที่นายกจะมีคำสั่งและหลังจากนายกมีคำสั่งให้ตำรวจเร่งจับกุมเนี่ย มาตราคดี 112 ในส่วนที่ทนายอานนท์และเพื่อนๆโดนก็ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวมาทุกศาล ไม่มีศาลไหนเห็นว่าเป็นโทษสูงอย่างที่ศาลอาญาวันนั้นเห็น อันที่สองที่ทนายอานนท์ให้ข้อสังเกตก็คือว่าคดีนี้เนี่ย ในการฟ้องคดีทั้ง4คนต่อศาลอาญา พนักงานอัยการไม่คัดค้านการประกันตัว เขียนมาในคำฟ้องชัดเจนว่า หากจะให้ปล่อยตัวชั่วคราว ให้เป็นดุลพินิจของศาล ทนายอานนท์ก็ตั้งข้อสังเกตว่า แม้แต่ตัวโจทก์พนักงานสอบสวนก็ดี ในพนักงานสอบสวนในชั้นก่อนที่จะฟ้องคดีศาลก็อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวก็ไม่ได้หลบหนี วันที่อัยการพามาฟ้องศาลก็ไม่ได้หลบหนี อัยการก็ไม่ได้คัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวเหตุไฉนศาลอาญาจึงเห็นว่า จึงมีคำสั่งว่าเป็นโทษสูง หากปล่อยตัวชั่วคราวไปจะมีปัญหานะ สุดท้ายในคำสั่งของศาลอาญา เห็นว่า หากปล่อยตัวชั่วคราวไปเมื่อวันพฤหัสที่ถูกฟ้องเนี่ย จะ ไปกระทำความผิดซ้ำ ซึ่งข้อเท็จจริงอันนี้ไม่ปรากฏอยู่ในสำนวนคำฟ้อง อัยการก็ไม่ได้ฟ้องว่าเคยกระทำความผิดมาก่อน ศาลท่านรู้ได้อย่างไรว่าจะกระทำความผิดกับอีก หรือศาลอ่านหนังสือพิมพ์ แล้วเห็นว่าอันนี้เป็นความเห็นของทนายอานนท์นะ แล้วเห็นว่ามีการกระทำความผิดทั้งที่ไม่ฟ้อง ก็ยังมาบรรยายไว้ในคำสั่งว่าจะกระทำความผิดซ้ำอีกซึ่งศาลไม่ควรจะรู้ เพราะเป็นข้อเท็จจริงที่โจทก์ไม่ได้อ้าง ทั้งสามเหตุผลนี่แหละเป็นข้อที่ ทนายอานนท์และอีก3ท่าน ขอร้องให้เรายื่นอุทธรณ์เราก็ยื่นอุทธรณ์ไปทั้ง3ประเด็นนะ ตั้งแต่วันพฤหัสนี้พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์4วันแล้วจนถึงวินาทีนี้ยังไม่มีคำสั่งของศาลอาญาแค่ศาลอุทธรณ์ลงมาว่าจะให้ประกันหรือไม่ จะให้ประกันหรือไม่นะเพราะว่า โดยปกติเนี่ยในกฎหมายก็บอกการพิจารณาคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวหรือประกันตัวเนี่ยต้องพิจารณาอย่างรวดเร็ว และรีบแจ้งคำสั่งให้ทราบ นี่ติดคุกไป4วันแล้วยังไม่รู้ว่าจะให้หรือไม่ให้ ยังไม่มีท่าทีว่าจะได้เมื่อไหร่เราก็แจ้งให้ลูกความเราทราบเขาก็บอกไม่เป็นไร ก็รอให้ท่านสั่งมาแล้วกัน อันนี้ผมก็ถามต่อไปว่าแล้วถ้าศาลอุทธรณ์สั่งมาว่าไม่ให้ประกันจะทำไง เขาบอกว่าเขายังไม่ได้คุยกันเพราะประเด็นเรื่องการขอปล่อยตัวชั่วคราวออกไปในขณะนี้เนี่ย ไม่ได้อยู่ในความเห็นในแนวทางการต่อสู้ของเขา คือเขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำเป็นสิ่งที่ถูก เพราะฉะนั้นเมื่อ เขามาอยู่ข้างในเขาก็สู้ได้ ข้างนอกก็ยังมีพี่น้องมีเพื่อนฝูงของเขาสู้อยู่ เพราะเขาก็เชื่อว่าสิ่งที่ รัฐบาลไทยจะทำกับเขาได้คือเอาเขามาขัง อันนี้ก็คือเป็นประเด็นที่ได้คุยกันเพราะฉะนั้น ในส่วนเรื่องอุทธรณ์คำสั่งก็จะมีแค่นี้นะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเรื่องแนวทางการต่อสู้ ทั้ง4คนบอกว่าสิ่งที่เขาพูดในการปราศัยที่ท้องสนามหลวงในวันที่19กับ20 กันยายน เรื่องการ เรียกร้องให้ประยุทธ์ลาออก เรียกร้องให้ แก้ไขรัฐธรรมนูญและเรียกร้องให้มีการปฏิรูปให้สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นการปกครองภายใต้รัฐธรรมนูญของเขาเนี่ยเป็นการเรียกร้องที่ชอบด้วยกฎหมาย เขามีพยานหลักฐานที่จะนำสืบในชั้นศาลและเขาพอใจด้วย ที่ถ้าหากว่าไม่ถูกสั่งให้เป็นการพิจารณาโดยลับ โดยลับหลัง ประชาชนเนี่ยซึ่งมันต้องเปิดเผยอยู่แล้ว เขายินดีจะนำพยานหลักฐานต่างๆเป็นการเปิดโอกาสให้เขา นำประเด็นเรื่องการ ตามข้อกฎหมายต่างๆเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินเรื่องเงินทองเรื่องกำลังคนเนี่ย มาพูดในศาล ซึ่งเขาก็ยินดีแล้วเขาก็เร่งวันเร่งคืนให้ อัยการกับศาลเนี่ยเร่งนัดพิจารณาสืบพยาน การที่อยู่ข้างในเขาเห็นว่ามีประโยชน์ที่ทำให้เขาได้รวบรวมพยานหลักได้นั่งคิดแต่ถ้ารวบรวมคงไม่มีโอกาสเพราะว่าคงเจอคนข้างนอกยากแต่ว่าที่สองข้อสองก็คือเขาจะได้ปลอดภัยเพราะเขาทราบมาว่าขณะนี้ มีขบวนการที่จะ ดำเนินการ พูดแบบอานนท์ตรงไปตรงมาคือดำเนินการเก็บหรือดำเนินการทำร้ายร่างกายเขากับพรรคพวกอยู่ ซึ่งขณะนี้ถึงแม้เขาอยู่ข้างใน มันก็มีปรากฏการณ์บางอย่างที่ทำให้เขาต้องระวังตัวอยู่บ้างนะครับ แล้วเขาก็เลยผมก็เลยฝากฝังกับข้างในว่าให้ดูแลความปลอดภัยให้กับคนสี่คนนี้ด้วย แล้วเขาก็เชื่อว่าเขาอยู่ข้างในก็อาจจะยังไม่ปลอดภัยพอสมควรเพราะว่า มีกรณีที่ คนที่มีความเห็นต่างเดินไปเดินมาชนกันเนี่ยก็มีบ้างนะข้างใน ถึงแม้ว่าเพราะอย่างที่เราเห็นเนี่ย26 คนห้องขังห้องเดียวเนี่ยกว้างประมาณเท่าที่เรายืนอยู่เนี่ย อยู่26 คนเนี่ย ห้องน้ำห้องเดียวอ่ะมันก็หาเรื่องกระทบกระทั่งกันบ้างอยู่แล้ว